พามาเบิงฟักแฟงเนาะเพื่อนๆ ช่องสุริยัน ผู้ซอยเกษตรอินดี้มาแล้วเด้อ มื้อนี้มาเบิงความคืบหน้าของเขาเนาะ แฟงกำลังเป็นหมาก พี่น้อง ช่วงนี้ก็ แต่ว่าผมว่า หน้านี้เนาะ ตามที่เบิ่งหมากเขาน่ะมันจะหดๆอยู่มันจะเป็นน้ำช่วงหน้าหนาวป่ะ พี่น้องว่าเนี่ยหมากป้อมๆไหม หมากเขา เป็นหดๆแต่ว่าก็ ออกมาเรื่อยๆอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ มาชมบรรยากาศนำกันเนาะ ว่า ฟักแฟงป่านี่สิเป็นจังใดติดตาม EP นี้ กับ EP ต่อไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆ สวัสดีครับช่องสุริยันมานำเสนอการหารายได้เนาะ การสร้างอาชีพ เสริม หรือเป็นอาชีพ ร่องเฮานี่ล่ะหลังจากอาชีพหลักเฮาก็เกี่ยวกับ เฮ็ดมันเฮ็ด นาเนาะ แต่ว่านี่ สิมาพามาเบิง ผู้ใดสนใจยังค่อยเบิงเด้อเพื่อนๆบ่ว่ากันบ่บังคับกันเนาะสำหรับคลิปนี้สร้างมาสำหรับ ให้ความรู้ หาแนวทางให้กันเบิ่งว่า วิถีชีวิตคนบ้านนอกเขาสิหารายได้แบบใดตาม บ้านๆเฮาเนาะ ผมก็เห็นพืชตัวนี้ล่ะ ผมว่าชัดเจนอยู่ หมากกำลังงามๆพี่น้อง ผมว่าชัดเจนดีเพราะว่าอย่าง มันปลูกบ่โดนพี่น้องใช้ระยะเวลาแค่2 เดือนเนาะ2 เดือนกว่าๆเฮาก็เห็นหมาก เห็นผลเขาเลยเด้นี่ อันนี้ก็ได้71 วันเนี่ย ก็ออกมาเรื่อยๆเนาะช่วงนี้ก็สิใช้เวลาโดนแน่มันเป็นหน้าหนาว พี่ๆน้องๆก็ได้ต้องเข้าใจเนาะหน้าหนาว แม้แต่ปลูกแตงปลูกถั่วนี่ก็ถือว่าออกสายเด้ สังเกตเบิ่งยอดเขาเนาะ ยอดของเขาก็เดินอยู่พี่น้องแต่ว่ามันสิเดินช้ากว่าหน้าฝนเนาะ การ เดินยอดของเขาก็ไปเรื่อยๆอยู่ ช่วงนี้ก็มาขึ้นน้ำให้เขาเนาะช่วงแรงๆจักสิเป็นจั่งใดพี่น้องรอบนี้ก็ได้ ให้กำลังใจกันเด้อ ผมก็ว่า ขอจัก5 ตันเนาะ ในล็อตนี่ก็ประมาณ ไร่หนึ่งเนาะ ขอจัก5 ตัน ขอให้ได้ราคานำเนาะ คันได้ราคาก็ ใน5 ตันนี่ก็โลละ10กว่าบาทนี่ก็พอใจแล้วล่ะเนาะพี่น้อง เพื่อเป็น กำลังใจในการสร้างคลิปนำคลิปนี้ก็มาแบ่งปันความรู้ สำหรับ พี่ๆน้องๆสำหรับผู้อยากลองปลูกเนาะอยากทดสอบทดลองเบิ่ง หมากเขานี่ก็ จะออกมาเรื่อยๆเนาะสิไล่ๆกันอยู่พี่น้อง เห็นบ่ ก็หมากน้อยหมากใหญ่ตามอายุเขาเนาะผู้ใดเกิดก่อนกับผู้นั้นใหญ่ล่ะ แบบพอมีเรื่อยๆอยู่พี่น้องกันจังซี่ก็ยิ้มออกอยู่ดอก กะความภูมิใจของเกษตรกรเขาเนาะ เคี่ยหลักเขาเนี่ยเขาจะออกมาสิ คันเขางามเขาจะมีแตกแขนงออกเนาะ ผู้ใดอยากรู้ข้อมูลเชิงลึกก็ สามารถคอมเมนต์มาสอบถาม กัน ได้เนาะพี่น้องคอมเมนต์มาเพราะว่า อันตอบร่วมลางเที่ยก็ตอบยากคือกันเด้บ่รู้ว่า ผู้ใดอยากรู้เรื่องใดเนาะ ผมก็เลยอยากให้คอมเมนต์มาไว้ดีกว่าเนาะเขาจะได้รู้ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ อิหยังล่ะ เขียวนวลเนาะชื่อมันน่ะ รอบก่อนผมปลูก พันธุ์ลักไส้แต่ว่าลักไส้นี่ จะหายากจักหน่อยอยู่ เพราะว่าในเขานี่ขาดตลาดแหม ผมก็เลยลองเอาลองพันธุ์นี้เบิ่งก่อนมันสิเป็นจั่งใดแต่ว่าลักษณะลูกเขาเนาะลูกเขาก็บ่ซ้ำขี้ลายเด้พี่น้อง ก็เหลี่ยม ทรงสิซื่อดีอยู่ ทดสอบทดลองเบิ่ง ปุ๋ยที่ผมใส่นี่ก็สิใส่สูตรเสมอเนาะสูตร15แล้วก็ผมก็สิใส่ปุ๋ยเขียวปุ๋ยเกล็ดเนาะ ปุ๋ยเกล็ด สูตร25 55นี่ละ เพราะว่าพืชชนิดนี้เนาะ ถ้าเขา เคี่ยเขาเท้าไปเรื่อย เนี่ยเคี่ยเขาเท้าจังซี่เนาะ เคี่ยเขาเท้าไปเรื่อยนี่ ความหมายมันก็สิแตกแขนงแล้วก็มีลูกมีหมากเนาะ เขาก็ดิแตกเท้าไปเรื่อยลูกเขาก็ดิออกไปเรื่อยๆจังซี่ จังลูกนี่เนาะเนี่ยมันก็มาอีกปอสองปอเขาก็สิมีลูกจ่อไปทางจังซี่ ผมก็ว่า เขี้ยยาวก็แตกแขนงดี ลูกเขาก็เป็น ไปตามเปาะเนาะไปตามเปาะเรื่อยๆ ก็ทดสอบทดลองเบิ่ง หลายรุ่นแล้วพี่น้อง สำหรับผู้ใดสนใจ อยากเฮ็ดอยากลองก็ลองเสีย ช่องผู้ซอยเกษตรอินดี้เบิ่งเด้อ มาทดสอบทดลองเบิ่ง ช่องสุริยันนี่ล่ะ คนมักปลูกเนาะฉายาผมคนมักปลูก ทาง Facebook เนี่ยก็ สามารถ เข้ามาคอมเมนต์ มากดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิป คลิปนี้มีประโยชน์แต่ว่าคนก็บ่ค่อยเบิ่งดอกพี่น้อง ส่วนมากคนก็สิมักความบันเทิงเนาะสาระความรู้นี่ ก็ถือว่า ก็ยังน้อยอยู่สำหรับ เพื่อนๆที่มาสายนี้อีหลีค่อยเบิ่งจบค่อยเบิ่งได้เนาะ ผมก็เลยอยากแนะนำว่า คนเฮาสิ่งที่มีสาระ บ่ว่าสิอีหยังเนาะคนก็สิบ่ค่อยมักปานใด เขาก็มักแบบม่วนๆแม้แต่ชีวิตประจำวันเฮาเนาะเขาบ่มักซีเรียสจั่งใดบุ อันนี้ก็เป็น ผลพลอยได้ จาก แล้วไร่แล้วนาเนาะ เฮาก็สามารถทดสอบทดลองได้เนาะพี่น้อง อย่างน้อยก็พอได้ค่าน้ำปูน้ำปลาพาลูกไปโรงเรียนอยู่ดอกติเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ สมมาพาควรแล้วเนาะพี่น้องขอ จังคลิปหน้าตอนต่อไป ช่วยกดไลค์กดคอมเมนต์ เป็นไปได้ก็ ติดตามให้นำแหน่เพราะว่า เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปเนาะ บ่ว่าผู้ใดก็อยากเป็นกำลังใจเป็นครีเอเตอร์กัน มาแบ่งปันแนวทางความรู้ สาระประโยชน์ดีๆต่างๆเพื่อที่ได้มานำมาปฏิบัติเนาะ จังใดเพื่อนๆอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ สามารถคอมเมนต์มาได้เนาะพี่น้องคอมเมนต์มาได้ว่า อยากรู้เรื่องหยังเฉพาะ ผมก็สิตอบให้ถูกประเด็นแหน่ ถ้าเว้ารวมๆพี่น้องก็สิว่าโอ้ยบ่รู้เรื่องอีก จังใดก็ คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ใดเบิ่งจบก็ได้ขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจให้ช่อง ผู้ซอยเกษตรอินดี้หรือผู้ สุริยันพาคำอินเนาะขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณครับ